สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่นะครับของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับวันนี้เป็นวันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ให้แปดกับเก้านะ มาเก้าสี่เลยนะครับเข้าเก้าสี่นะอ่าก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับอ่า ส่วนท่านที่โชคยังมาไม่ถึงก็ขอให้สู้ๆสู้ๆต่อๆไปนะครับอ่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับวันอังคารนะ วันอังคารเนี่ยอืม เดี๋ยวจะดูเลขประจำวันอังคารให้แป๊บหนึ่ง นะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะ อืม เอา เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะมัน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 ไม่ได้เตรียมพร้อมอ่าประมาณนี้นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับอืมครับ อ่ะมาดูกันค่ะนี่ อืม หกกับเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดนะเน้นที่หกกับเจ็ดนะครับ หกเก้า เก้าหกนะครับ หกศูนย์ศูนย์หกนะครับ หกหนึ่งหนึ่งหกนะครับ หกสองสองหกนะครับ อ่าส่วนเจ็ดก็ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ส่วนห้าถ้าห้ามานะห้าก็จับคู่กันกับ เจ็ดกับเก้าแล้วกันนะครับเจ็ดกับเก้านะ โอ้ยไม่ใช่เจ็ดกับเก้าสิเดี๋ยวคุณดูก่อน สิบสิบเอ็ดสิบสองนะอ่าสิบสิบเอ็ดสิบสองนะครับตามนี้นะครับ เน้นที่ตรงนี้นะ อ่าตัวใหญ่พออยู่เนาะครับ ขอเน้นที่เจ็ดแล้วกันนะครับเจ็ดนะ ครับเจ็ดนะครับ อืมความจริงอาจารย์ว่าจดไปนะครับไม่ต้องนั้นนะครับศูนย์หนึ่งสองก็เด่นตรงนี้นะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับส่วนชุดวินนะเนี่ยชุดวินนะครับตรงนี้นะครับ อ่า ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับชุดวินนะอ่าครับตามนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆนิดหนึ่ง เด่นจะอยู่ตรงนี้แหละครับเด่นตรงนี้นะครับ ตัวรองก็จะอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ ใครชอบห้าก็จัดไปนะครับส่วนชุดวินก็ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับตามนี้นะครับ ขอเน้นที่ เจ็ดนะครับ เจ็ดนะ นะครับ เจ็ดนะครับตามนี้นะครับอ่า ลาวสตาร์จดไปเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ ตามนี้นะครับอืมนะ ตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ